Arin&Alan Kids TV จ้า
เนี่ยได้ข่าวว่าย่านรามอินทรามีคาเฟ่เปิดใหม่ด้วยแล้วก็ที่ถ่ายรูปนี่เยอะมากๆเลยตามไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอลินก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวคาเฟ่ย่านรามอินทรานะคะ อยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ อันนี้อยู่ที่ซอยรามอินทรา 5 นะคะ ชื่อคาเฟ่บ้านกัปตันเรือค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องอลินจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวบ้านกัปตันเรือค่ะ ไปกันเลยนะคะพูดไปแล้วใช่ไหมไปเลยบ๊ายบายไปเลยบ๊ายบายเดี๋ยวโจ้เดี๋ยวโจ้
และที่นี่นะคะ มีบริการรถรับส่งฟรีด้วยค่ะ จากปากซอยรามอินทรานะคะ มาที่คาเฟ่นี้เลย นี่ เป็นรถสองแถวน่ารักน่ารักแบบนี้เลย ว้าว แค่ทางเข้าก็สวยแล้วค่ะ ดูสิ ตกแต่งแบบมีเรือนะคะ ประตูทางเข้า ตามน้องอลินกับน้องอลันไปเลยค่ะ Let's อะไรลูก
Let's go Let's go ไปกันนี้นะคะแล้วเจ้าก็บอกไม่รู้ว่าก่อนและดูตอนนี้ก็ได้นะคะ
Go เย้ แหมตรงนี้ก็จะมีอะไรคะ
ตอนนี้ก็เป็นจุด
มีป้ายบอกนะคะบ้านกัป่ตันเรือว่าจุดเช็คอินที่ห้ามพลาดมีที่ไหนบ้าง
ใช
โอ้โห มีตั้ง 24 ที่นะคะ ดูสิ น้องลิน มีตั้ง 24 ที่เราจะไปที่ไหนกันก่อนลูก มีเรือซานต้ามาเรียหีบสมบัติ เราไปทางไหนก่อนดี
ไปที่อันหนึ่ง
อันหนึ่งเลยเหรอ เรือซานต้ามาเรียเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูแผนที่ที่มันอยู่ตรงไหนกัน
ได้ไป
ไหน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  ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
เฮ้
นี่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เลย ทางเข้าหมายเลข1ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ใช่หรือเปล่าดูก่อนเดี๋ยวแม่ดูก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ใช่ ก็เป็นเป็ดตัวนี้นะ
ที่นี่นะคะ ที่เช็คอินเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูสินี่ก็จะเป็นแผนผังนะคะ
อุ้ยดิบูฮิกิบ
เดี๋ยวเราตามไปชมข้างในกันเลยค่ะ
ดูอะไร
นี่ตรงนี้อะไรตรงนี้อะไรอ่ะป้าย
นี่ค่ะ
ป้ายอาหารบุฟเฟ่นานาชาติ
นี่ค่ะมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวนี้มันจะเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวจะเติมบาไปดูนะคะ
เด็ก 1-4 ปีทานฟรีนะคะ ทางเข้าเดี๋ยวเดินเข้าไปเลยค่ะข้างใน
มันจะเป็นลูกป้าแบบนี้ค่ะเนี่ยมันจะเป็นลูกป้าแบบนี้เป็นลูกร้อนด่างๆเป็นลูกป้าแบบนี้เดี๋ยวก็ไปตัวหนึ่งก่อนมันกลับที่หนึ่งนะคะฮะ
ไหนอลินนำไปเลยอลินเคยมาใช่ไหมอลินนำไปเลยลูกไปทางไหน
ใช่ จ้าจ้า
พาเพื่อนๆไปชมเลยค่ะ เดินดีๆลูกระวังลื่นนะ ที่นี่ร่มรื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆเข้ามาก็จะมีเป็นอุโมงค์แบบนี้นะคะ
ค่ะค่ะ แล้วก็จุดที่สอง
จุดที่สองตรงไหนคะ
จุดที่สอง
ที่เนี่ยที่ถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ
ที่สองปัก
สถานที่ก็ไม่ได้ร้อนมากนะคะแล้วก็มีที่ให้เราถ่ายรูปเช็คอินเยอะมากเลย
จุดที่สองไหน อ่ะ
นี่ก็จะเป็นโซน
หน้าตาเราจะไปปิดการแล้วล่ะเพื่อนๆ
โฆษณาบุฟเฟ่นานาชาตินะคะ อันนี้ราคา ว้าว เรือ
รู้แล้วนี่นายเรียนกับพี่สอน
น้องอลินจุดเช็คอินที่หนึ่งใช่ไหมลูก
เลยจ้า
อันนี้เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ อันนี้อะไรลูก อันนี้คืออะไรคะ
เรือ
เรือเหรอ
เรือโจรสลัดค่ะ
อันนี้ที่เราดูในแผนที่ใช่ไหมลูก เป็นจุดเช็คอินที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่ก็เองที่สอนค่ะ
ที่หนึ่งลูกที่เขา บอกไงว่าเป็นอะไรนะ เรือซานต้าเปล่าใช่ไหม
ไม่ใช่เราบอกว่าอันดับที่หนึ่งก็จุกอันนั้นอโม
นี่ไงอันดับที่หนึ่งเนี่ย อันนี้เราสามารถขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนได้นะคะเพื่อนๆตรงนี้ก็จะมีตรงบันไดให้ขึ้นเข้าไปนะคะ
อันดับที่สอง อันดับที่สองนะเพื่อนเพื่อน
แล้วคือต้นไม้เยอะมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่จะปาเติมไปไหม
สถานที่แบบสวยงามมากๆเลย ดูสิคะ อันนี้เป็นป้ายนะคะ
เติมไป
ให้ถ่ายรูปเช็คอินได้เลยนะคะ ให้รู้ว่าเรามาถึงแล้ว
แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะจ๊ะ
คาเฟ่บ้านกัปตันเรือนั่นเอง
อยู่ว่าเราไปคนนี้อยู่ว่าตอนเดี๋ยวพี่จะไปหาสมบัติ
เราไปชมวิวธรรมชาติกันนะคะ ข้างในร่มรื่นที่สุดเลยต้นไม้เยอะค่ะอลินอลินนี่อะไรลูกขุมสมบัติหรือเปล่าเนี่ย
ปลาดาว ใช่
เฮ้ยขุมสมบัติโจรสลัดหรือเปล่า
เย้ เราเจอสมบัติแล้วแหละ
ไปต่อเลยไปต่อเลย
เดี๋ยวตาช่วยนะ
อู้อันนี้ระวังนะลูกอันนี้เราจะเดินข้ามอะไรคะ
แม่นะ
ข้ามอะไรข้ามน้ำตกเหรออุ้ยมันมีเปลือกหอยด้วย
เบบี้เบบี้
ค่อยๆระวังนะลูกจุงน้องดีๆจุงน้องดีๆค่ะลูกจุงน้องดีๆ
เบบี้ เบบี้ก็ว่าไม่เก็บ
ทีละคนได้ไหมอ่ะ
ทีละคนอ่ะอลินเดินไปก่อนเลยค่ะอลินเดินไปก่อน
เอามาตามไป
อารันตามไปลูกอารัน อารันกลัว ไปเดี๋ยวพ่อพาไปค่ะอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ตก ไปต่อเลยไปต่อเลยไปเลยไปเลยไปเลยเร็ว
เป็นดา
ไปต่อเลยข้างหน้าดูสิข้างหน้าจะมีอะไรต่อเขาบอกว่ามีตั้ง21จุดเช็คอินเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูสิ เฮ้ยอลินอันนี้มันคือขาอะไรเนี่ยเราเหมือนเราเดินลอดใต้ขาอะไรเนี่ยตัวอะไรนี่ลูกปูหรือเปล่า ใช่ปูหรือเปล่า
ดูหน้าเนี่ยกล้ามปูก็
ก้ามปูหรือเปล่าเราไปทางไหนไปทางไหนเราลอดทางไหนได้
ใช่ อันนี้เป็นจุดที่
เราลอดฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้ร่มกว่าลูกไป เห็นเขาบอกว่าที่นี่จะมี Minizoo ด้วยนะคะ มีสัตว์ให้เด็กๆได้ให้อาหารด้วย
ไหน
อันนี้มีอะไรเปล่า ไม่มี ไปเดินต่อไปลูก
นั่นไง
อะไรคะ
หมู
อ๋อมีหมู
หมูอุดอุด
ตายหมูไม่แอบอยู่ตรงนี้
หมูอุด
นี่ค่ะ มีน้องหมูด้วยน่ารักมากเลย
อ้าวทำไมหนูมาแอบตรงนี้ลูกหมู
ลูกหมูนี่ค่ะ ลูกหมูแคะตัวเล็กๆอะค่ะ บอกเลยว่ามาที่นี่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
ไปกันต่อเถอะ
สำหรับ ท่านใดที่ชอบทานอาหารนะคะซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรพลาดเลย เพราะว่าที่นี่เขามีบุฟเฟ่ซีฟู้ดด้วยนะคะ
แบะไม่ได้
แล้วก็สำหรับเด็กๆน้องๆหนูๆนะคะที่ชอบสัตว์ตรงนี้ก็จะ
ว่าจะไม่บ้างมาจอดนะ เบบี
มีสัตว์หลากหลายชนิดด้วยนะคะ เดี๋ยวชนิดแรกเรามาเจอน้องหมูแคะก่อนนะคะ
เบบี้ วันด้วยเบบี้
แล้วก็
เบบี้
บรรยากาศเนี่ยก็ร่มรื่นมากๆเลย ไม่ร้อนนะคะ
เบบี้
ไม่ร้อนเลยค่ะ
เบบี้
มีกระต่าย เฮ้ยเขาปล่อยกระต่ายออกมาอย่างนี้เลยเหรอลูก กระต่ายมาอยู่อย่างนี้เอ้ย
อยากจ้า
ตรงนี้ก็เป็นกรงกระต่ายค่ะเพื่อนๆ นี่มีน้องกระต่ายเด็กๆ เล็กๆเต็มไปหมดเลย เราสามารถซื้ออาหารมาให้น้องๆได้นะคะ น่ารักไหมลูก ตัวไหนน่ารักน้องลินชอบตัวไหน
น่ารัก หลายตัวเลย
ชอบหลายตัวเลย
ชอบทุกตัวเลย
ชอบทุกตัวเลย
น่ารักหมดเลย
ไหนภาษาอังกฤษว่าอะไรครับอลันภาษา
เล็บปีเล็บปีกระต่าย
ไหนหันมาพูดทางนี้แล้ว
เล็บปีกระต่ายเล็บปีกระต่าย
เอ๊ะ อะไรอะลูกควันอะไร
ไม่เกี่ยวว่าหนูบอกกับพี่แล้ว
เดินไปดูนู้นหน่อยเดินไปดูนู้นเปล่ามีน้ำตกด้วย
โซนนี้มีที่ให้อาหารปลาด้วยค่ะ
ต่อให้อาหารบาหน่อย
น้องปลาเยอะมากๆเลย เต็มไปหมดเลย เราสามารถเอาอาหารปลามาให้น้องๆตรงนี้ได้เลยนะคะ
เพื่อนๆดูที่สามีปลาเลอะเลยจะมีปลาตัวใหญ่อยู่ด้านล่างแล้วก็มีปลาตัวเล็กอยู่ด้านบนค่ะ นั่นไงปลาตัวใหญ่เพื่อนๆ
โอ้ไหนนั่นปลาตัวใหญ่เหรอ
นู่นจ้า
เอ้ยมีปลาตัวใหญ่มีปลาตัวเล็กด้วยใช่ไหมอันนี้ปลาอะไรลูกปลาคาร์ฟ
ใช่ปลาตาบ
แม่ปลาคาร์ฟเยอะมากๆเลย ถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะนี่ก็เป็นน้ำตก บรรยากาศคือแบบไม่ร้อนเลยอะค่ะเพื่อนๆข้างในเพราะว่าข้างในอะต้นไม้เยอะมากๆเลยค่ะ
ว้าว
เขียวขจีเลยใครที่ชอบธรรมชาติชอบความร่มรื่นตรงนี้ก็ตอบโจทย์เลยค่ะ ว้าวอาลีเราเจออะไรลูก
แพะ
แพะ
แบะ
ว้าวเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารมาให้น้องแพะกันโอ้ดูแพะตัวนี้ดิกระโดดเลย
แบะ แบะ ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารมาให้แพะกัน
ตัวเล็กเหรอ
ไปซื้ออาหารกัน ไปซื้ออาหารกัน ไปซื้ออาหารกันไป
ไปซื้ออาหารมาให้แพะกันลูกไป
ลินบอกเดี๋ยวไปซื้ออาหารให้แพ็กกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปกินอาหารให้แพะกันค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารให้แพะกันนะคะ อันนี้ขายไงคะ ราคาเท่าไหร่คะ
จะมีขายเป็นรูปแบบเซตด้วยค่ะ มีเซต150 บาทกับเซต200 บาทค่ะ แล้วก็ลูกค้าสามารถซื้อแยกเซตได้
อ๋อโอเค มันต่างกันไงคะ150กับ200
150จะไม่มีนมน้องหมู
อ๋อไม่มีนมอันนี้นมให้น้องอะไรคะ
ใช่ น้องหมูค่ะ
น้องหมู
น้องหมูตัวเล็กจะอยู่ทางด้านในค่ะ เพราะว่าตัวเล็ก
อ๋อที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าตัวเล็กทานผักเยอะจะท้องอืด ส่วนตัวใหญ่จะมีอยู่ทางข้างหลัง
อ๋อ เอาเซ็ต200เลย ให้นมหมูด้วยเร็ว
เลือกได้เลยเอาไหน
สแกนเลย
ใช่ค่ะ สแกนจ่ายด้านนี้ได้เลยค่ะ
นะตรงนี้จะไม่รับเงินสดนะคะ
แต่ว่าไม่เอาอาหารปลาเพราะว่ามีแล้ว อาหารปลาแล้วจ้า
จ้าน้องๆก็ซื้ออาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ที่ถืออยู่ก็เป็นอาหารปลา เดี๋ยวเราไปที่ไหนกันก่อนลูก ไปให้อาหารปลาก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะจ้า
ไปให้อาหารปลาก่อนไปลูกไปเร็ว let's
Let's go Let's go
มาก็ถือตะกร้าให้ตัวใหญ่
อยู่กับพี่เลยไม่ต้องกลับแล้ววันนี้
มีดนตรีบรรเลงด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนที่เราสามารถ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
สั่งอาหารมานั่งรับประทานได้นะคะ โซนตรงนี้ค่ะ
จับชิงช้า นั่น แล้วก็รักหนูมา
เดี๋ยวนี้น้องอลินจะให้อาหารปลากันค่ะ
แล้ว
ปลาลูก นั่งลงนั่งลง
อะไรระวังตกนะลูก
อุ้ยมีแต่ว่ามีตัวเล็กด้วย
นั่งลงนั่งลงครับ
ดูสิปลามาแย่งกันกินอาหารเต็มเลย บ่อนี้จะเป็นปลาคาร์ฟตัวใหญ่นะคะ เมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมามันตัวเล็กเนาะ ตัวใหญ่ไหมอลิน
อุ้ย ตอนนั้นเป็นแจ๊กแจ๋
อลันเทเลยลูกอลันเท ปลามาแย่งกันกินอาหารอลันใหญ่เลย
เป็นน้อย
เฮ้ยน้องแพะออกมาเดินข้างนอกด้วย
ก็แกะให้ แบ่งกันกับน้อง
อุ้ยอีกตัวก็มี
ไปดีไปเราไปให้อาหารแพะกันเร็ว เดี๋ยวให้อาหารแพะกันลูก อันนี้เป็นลูกแพะมั้งตัวเล็กเนี่ย ใช่ไหมคะ ลูกแพะ อ่ะเร็วอลันให้เร็วน้องกินอยู่
ทำไมตะป้อนเราไม่กินอ่ะ
น้องเคี้ยวก่อนให้น้องเคี้ยวก่อน
ไม่ไงมันกินถั่วอยู่ ไม่ตรงปาก
ให้ตรงปากนะ
มันจะกินตรงนู้นเหรอ
มาให้ครับ ให้เดี๋ยว
โอ้ย
ให้ตรงปาก
น้องมองไม่เห็นหรือเปล่า
ถือไว้
อลันไปให้ด้านหลังเขาหรือเปล่าลูก อ่ะเราไปให้ในกรงมั่งก็ได้ไปค่ะ ตัวนี้น่าจะอิ่มแล้ว
หน้าตาอิ่มแล้วไม่กิน
ตัวนี้ออกมาเดินข้างนอกคนน่าจะให้เยอะแล้วลูกน้องอิ่มแล้วปาไปให้
ไปให้ในกรงไปให้ในกรงไป
อุ้ย
ในกรง
หม้อ
ตามมาบอกตามมันมา
น้ำเนี่ย แป๊ะไม่กินอันนี้แป๊ะกินขา
ไปให้ในกรงมา
ตาปาให้ในกรงลูกเมื่อกี้น้องอิ่มแล้ว
นี่ แม่ หนูบ้านอันนี้เขาไม่กินแต่ว่าจะมากินขาหนู
กินขาหนูเหรอลูก
ใช่
เอ้ยขาหนูน่ากินหรอ นี่เร็วมาให้ในกรงอันนี้น้องน่าจะหิวอยู่แหละตรงนั้นน่ะน้องออกมาเดินข้างนอกแล้วลูก
มันกล้าเข้าไปเปล่า
คนก็เลยให้เยอะ เข้าได้ไหมเนี่ยเขา
ตา
เข้าได้
ให้เข้า
เต้า
เข้าได้
ได้หรอ
ไปไหม
เข้าได้
เข้าได้นะอลินเข้าไหมลูก
เต้า
เข้าดิ
จริงๆกรงค่อนข้างต่ำเลยนี่สามารถเข้าไปให้อาหารน้องแบบใกล้ชิด
ยื่นให้
ไม่เอาไม่อยากเจ้าต่ออึ
ได้เลยค่ะ กลัวเหรอลูก
ก็ยื่นให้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 
ต่ออึ
ยื่นให้เลย
จับป้อนตัวเล็ก ตัวเล็ก เอาไหม
เอารันกลัว
อะไรลูกอ๋อแต่น้องผูกไว้ลูกเขากลัวมันเดินออกมานอกกรงแต่ว่าเราสามารถเข้าไปให้อาหารในกรงได้เลยเนี้ยเขาจะผูกไว้
แย่
เขากลัวน้องหนีออกมานอกกรงไงแล้วตามจับกันวุ่นวายเลยทีนี้ อลินก็มาเข้ามาให้อาหารน้องแพะถึงในกรงเลย
ดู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 
น้องน่ารักไหมลูกอลิน ส่วนน้องอลันยืนเป็นกำลังใจอยู่ข้างนอก
อาหารตัวเล็ก ไม่เอาไม่เอา
กลัวเหรอครับอลันกลัวเหรอ เนี่ยไม่เห็นน่ากลัวเลยเพราะว่าเขาผูกไว้นี่เขาผูกไว้ที่เสากระโดด
อุ้ย มันจะต่อ มันอุ้ยมันตัด
น้องหิวน้องหิวไม่เป็นไรลูกผูกไว้มีเสาผูกไว้น้องทำอะไรไม่ได้อะ
ไม่อย่าไปเคาะทรายข้างนอก
ให้เลยให้เลยลูกให้อาหารน้องเลย
มันก็อยาก
อันนั้นเป็นอึนอนเหรอ
ไม้เศษไม้เอาไป
เศษไม้ลูก
อันไหนเป็นอึ
หมดยังคะโอ้ยดูน้องกระโดดน้องอยากกิน
ไม่กล้าหรอก
เดี๋ยวเราไปให้อาหารหมูกันต่อลูกหมูแคะอยู่ตรงไหนเมื่อกี้แม่เห็นเขาชี้ป้ายไปตรงนู้น
ยังมีอีก
มาเร็ว
เด็ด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 
อะไรพ่นน้ำเนี่ยอันนี้นะร้านตัวอะไรพ่นน้ำ
อ้าวนี่มันคนละกรงกับที่เราเห็นเมื่อกี้ ปะอันนี้มีทั้งน้องหมูและน้องกระต่ายอยู่ข้างในเนี่ยเขาเลี้ยงรวมกันเลยแล้วก็เราสามารถเข้าไปให้อาหารข้างในได้ด้วยเข้าไหมลูกน้องอลินเข้าไหม เข้าไหม
เข้าเต้าแต่กระต่ายหมูไม่เข้าเพราะว่า
มันอยู่ด้วยกันลูกมันอยู่ด้วยกันนั่นไงหมูกับกระต่ายเขาเลี้ยงกรงเดียวกันเลย
ก็หนูเห็นแล้ว
ป่าเข้ากันเร็วเข้าไปข้างในเร็วเข้าทางไหนเร็วไปดูสิ
เดี๋ยว แน่ง
น้องดึงนะลูกน้องตัวเล็กแต่พลังยักษ์
หยุด
น้องจะดึงแรงน้องหิวน้องหิวน้องหิวเร็ว
กลัวกลัวกลัว
ไหนตัวใหญ่ตัวไหนคะ หกหมดแล้วหกหมดแล้วน่ะ
จับจะหลุดแล้ว
แล้วก็เธอวิ่งหนีอ่ะ
หนูจะทำอย่างนั้นลูกนมหกหมดแล้วน้องหมูไม่ได้กินแล้วสงสารน้อง
โอ้ย มาทำอะไรจับมือฉันเหรอ
มาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมา
เย้ อุ้ยน่ารัก
ไปมาพ่ออุ้ม
โอ้ยเดี๋ยวจะบอกอะไรให้หนูจริงตาย
ไป
เอ้ยจะตายจริงตาย
ฮะ
คิว
ลูกกระต่ายอ้ายเข้ามาให้อาหารน้องกระต่ายน้องหมูในกรงได้เลยอย่างใกล้ชิดนะคะ
เมื่อกี้เตาแอบอยู่ตรงเนี้ย หนู
เด็กๆต้องชอบมากๆเลยที่นี่ มีทั้งน้องหมูน้องกระต่าย อ่ะลูกให้น้องเร็วน้องอิ่มหรือยังเนี่ยน้องกินไหม
น่าจะได้กลับไปอาบน้ำใหม่
ไม่
แรกแรกแรกๆมันดูดหัวนมหลังๆมันเริ่มมาดูดขาแล้ว
กินป่ะน้องกินไหมคะอลิน
จริง
น้องกินอะไรแคร์อะไรลูก
แครอทจะ
แครอท
มันจะนอนเค้กแคะ
นะ
ไม่ใหญ่จะหมดแล้ว
จะหมดแล้วจะหมดแล้วระวังน้องกัดมือนะ
ใจ
เปลี่ยนตัวอื่นบ้างไหมให้ตัวอื่นบ้างไหมลูก มีปะมีอีกปะ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาตรงนี้ดีกว่า หนู จะมาลองตัวตรงนี้แล้ว
ไอ้กระต่ายกินแครอทที่อลันให้แล้ว
หนูอุ้ยกินยอนเช้าได้ยังไง
กระต่ายตัวสีอะไรลูกอลัน
นี่หนู
สีดำ
เขานี่เฉยเขามา
เฮ้ยมีกระต่ายมาขอกินแครอทอลันสองตัวเลย มีสีขาวกับสีดำ แต่อลันจับน้องหน่อยกล้าจับเปล่าอลันกล้าจับน้องป่ะรูปน้องหน่อยดินี่เน่
น้อยหนูน้อย
น่ารักไหมครับ น่ารักไหมลูกอลินอุ้มกระต่ายเลยเหรอ
เขากิน
อุ้ยอุ้ยจะตายวอเว
ตรงนี้อะไรอะลูก ตรงนี้คืออะไร เป็นเรือเหรอ โอ้อ๋อ
ใช่
มันก็คือเรือตรงแพใช่ไหม จะให้เราขึ้นไปข้างบนได้ด้วย ไปนั่งเล่น
นี่อลินตัวอะไรอ่ะบอกแม่ดิ
อันนี้ขาอะไรขาอะไร
ปลาหมึก ปลาปลา
ปลาหมึก อันนี้อะไรหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ หมูแคะอ๋อหมูเหมือนกัน
เป็นหมู
หมูเหมือนกัน หมูแคะเยอะมากเลยลูก
อุ้ย
หมูแคะเหมือนกัน ในนี้เป็นกรงหมูแคะ
เจ็บตัวยำเหม่งด้วย
นี่อลินขาปลาหมึกแล้ว เรามาลอดขาปลาหมึกกันแล้ว เหม็นอือน้องหมูเหรอ <laughs> ปลาเร็วๆค่อยๆลงมาค่อยๆลงมา
หมู
จับน้องไปเร็ว ไปลอดขาปลาหมึกกันปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึกยัด
อุ้ยดูหน้ามันสิอลิน
มองอลันกับลินอยู่แบบนั้นนะ
เฮ้ย มีลูกกระตาด้วย ลูกกระตาอะไรลูก ตัวอะไรอะลันตัวอะไรครับ ปลาหมึก ปลาหมึกยักษ์เหรอ
ตอนนี้ อยู่จะมาโดยให้ตาเลย
อลินจะทำอะไรคะลูก จะปาโป่งเหรอ
ใช่
แล้วจะปาโดนไหมเนี่ย
นี่ตาโดน
ปาโดนเปล่า
โดน
ปาโดนเปล่า
โดน
มั่นใจด้วยใช่ไหม
ใช่ เฮ้
โอ้ยโดนด้วย
เดี๋ยวรอ
ขึ้นเรือบาลินขึ้นไปถ่ายรูปบนเรือเร็วเร็วเร็วไปถ่ายรูปเร็ว
แต่ว่าหนูไม่อยู่ที่สูงไม่ได้
ก็ไปกับพ่อไงโอ้ยตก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 
โอ้ยจะ
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยโจรสลัด เดินเล่นเหนื่อยแล้วมาเติมพลังกันกินไอติมอะไรกันคะ ไหนดูซิลูกกระต่ายปะเนี่ยลูกกระต่ายเหรอ โอ้ของ ลูกของหนูรูปอะไรไม่มีรูปของหนูสีอะไรลูกไอติมหนูสีอะไรครับ สีรสสตรอเบอรี่สีชมพูใช่ไหมครับ โอ้พี่อารินอร่อยใหญ่เลยอร่อยไหมลูกอร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
<laughs>
วันนี้ก็หนูมากเลยนะคะกลับแล้วนะคะบ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะเพื่อนๆเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะครั้งหน้าช่องอลินอลันจะพาไปเที่ยวไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย
ฮัลโหล จนจับ บ๊ายบาย